<laughs> ไอ้หนุ่มมาแล้วไอ้นั่นมาแล้ว
<laughs> มีนมาแล้ว
<laughs> มึงไอ้สัตว์อยู่ไหนอะ
แป๊บนึง
อยู่ในแล็กไอ้ที่ แย่ที่สุด
โอ้ยจะขายสักสองชุดนะ
อ๋อ อยู่ในแรกนี่คือเล่นเซิร์ฟจริงเก็บคอนฟ้าวะเจมส์
ไม่
เปล่าเริ่มเถื่อนเก็บแคสดี
การ์ดสายแคส
<laughs>
<laughs> ยอมชอบไอ้หนุ่มปะ
ชอบเลย
แย่แล้ว
ทำไมกูต้องปฏิเสธอะเจมส์
<chuckles>
บวกซะขนาดนั้นเนี่ย
อืม กูชอบตีตูดมันไอ้เหี้ย ตูดมันเด้งอะ
โรคจิตไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลย
แม่งหมั่นมือแม่งหมั่นเขี้ยวกูโคตรอยากจะง้างมือแล้วต่อยพุงเชี่ยหนุ่มแรงๆเลย
กูโคตรอยากจะง้างมือแล้วต่อยพุงเหี้ยหนุ่มแรงๆเลย
เฮ้ยกูเข้ามาแล้ว <laughs> ก้าวโคตรเท่เลยเหี้ย ไอ้เหี้ยกระเจียวมึงเล็กมากเลยอะพี่นัท เฮ้ยมันต้องก้มอย่างนี้ด้วยอะ เงยยังไงวะ เงยยังไงวะ เอ้ยเงยยังไงอะ ช่วยด้วย เงยหน้าไม่ได้ <laughs>
<laughs>
พี่นัทรู้ไงวะ
ไม่รู้กูก็เป็นแบบมึงแล้วเนี่ย
กดตัวซีเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่กดตัวไอ้เหี้ยลุกไงอะ
กูเอามือคำดินแล้วเนี่ยมึงเห็นไหม
<laughs>
<laughs> ตายแล้ว เงยไงวะ
ทำอะไรกันอ่ะ
เงยยังไงอะ เงยไงวะ
เดี๋ยว
เงยไง
อา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อา
ไอ้ยอจับมือ
จับมือกันแล้วจับมือกันนัทแล้วจับมือกันนัท
<laughs>
หนุ่มหนุ่มกูรักมึงหนุ่ม
ไม่มึงจับมือใครวะน่ะ
นัท
<chuckles> เฮ้ยบังคับนิ้วได้ด้วยมึงดูดิ
ทำไงวะหนุ่ม
<laughs>
ทำไงอ่ะอ๋อ Z
<laughs>
X C V เหรอ หนุ่ม
<laughs>
นิ้วกลางแหย่หัวมึง
เงยไง
กูไม่รู้กู
กดตัวอาเว้ยกดตัวอา
อ๋ออ่ะเฮ้ยกูลุกแล้วหนุ่ม เป็น
เปลี่ยนข้างกดชิปเว้ยกดชิปเปลี่ยนข้าง
อ๋อ
วันนี้เราออกกำลังกายยามเช้าริมหาด <chuckles>
<laughs>
เฮ้ย กดชิปจนมันขึ้นเตือนแล้วอะ
เอ้ยหินว่ะ
เอ้ย มันหันทำไมมันหันไม่ได้วะ
อันนี้คือหิน
เอ้ยปล่อยเออปล่อย
ปล่อยทำไง
ปล่อยคลิกอีกทีนึง
เอ้ยหินกระเด็นหนีกู
<chuckles> หินเดินหนีเหรอ
เอาหินมากระเทาะ
เหี้ยถ้ามัน
<chuckles> ไอ้ยะ
ไอ้นั่นดิ
น้ำอะไรนะน้ำหยดลงหินทุกวันหินเดินหนีอ่ะ
เออหินกระโดดหนีเฮีย เฮ้ยเนี่ยได้แล้ว
<laughs> ความพยายาม <laughs>
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยถึงแล้วเว้ย
ได้ หินแล้วได้หินแล้วได้หินแล้วเย้
เก็บมะพร้าวไว้เว้ย
เอ้ยเคาะไงวะ
นี่ไงกระดูกเก็บได้แล้ว
เฮ้ยนี่ไง
เคาะช้าๆอื้อ อื้อ
ไอ้เหี้ยไม่แตก
โคกระดูกมาให้แล้ว
เฮ้ยแตกแล้วเจมส์
เคาะอีก
เอ้ย
ฮึบ
ขอทีสะเก็ดขึ้นเลย ได้ของแดกยัง
ไอ้เหี้ยคอยากที่ไหนเลยเอาหลุดมืออีกจัด
เฮ้ยเราต้อง
เมื่อไหร่จะได้แดกครับมะพร้าวลูกเนี่ยสี่คนนะ สี่คนรออยู่นะ
ได้แล้วได้แล้ว ขอ
ค่อยๆหยิบมะพร้าวเอาค่อย
<laughs> จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไงวะ
ไอ้เหี้ยมือกูจุ่มทราย เฮ้ยอย่า
จะได้กินไหม
แย่งกูขออันนึงกูหิวน้ำ
<laughs>
<laughs> ได้ความไปแล้วก่อนนี้
เว้ย
เก็บไงวะเพื่อนๆ
มุมมองคนดูคือแบบว่า
เฮ้ยนี่ไง
เรามือแบบพยายามพยายามเลย
แล้วกูทำไงวะไอ้เหี้ย ทำไงอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
จับยกจับดกจับดก
เฮ้ย
นี่เราจะอยู่ตรงนี้แหละ
ดกไงวะดกอ่ะดกไงอะ
ดกเงี้ยเยอะ
ดก
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
<laughs>
อึ๊บ
ไปหาไม้เพื่อนๆก่อไฟ
หาไม้พอกูกินมะพร้าวอยู่เจมส์อึ๊บกินยังไงวะไอ้หนุ่มเอาเข้าปากไงวะ
ๆเนี่ย
แล้วเอาไปถูไข่ทำไมอะ
ไอ้หนุ่มกูป้อนหนุ่มกูป้อน
เออ
กินได้ปะ
เฮ้ย
ได้ไหมเอาดิ
ไม่ดู option
ยังไงเฮ้ย
แย่
เฮ้ยกูป้อนมึงได้
เฮ้ยอิ่มจังเลย
เอ้ยไอ้หนุ่มป้อนกูบ้างดิหนุ่มป้อนกูหน่อย ป้อนกูป้อน
<chuckles> แป๊บนึง
โอ้ป้อนกันเองอะ
ไอ้ยังกูอยากรู้อ่ะแล้วกูเอาหินทุบหัวมึงได้วะ อันนี้อย่าปากกู
เฮ้ย
อย่าปาก
อะไรอะ
อย่าดิ
เด็ดปะ
ขึ้นไม่ได้แล้วมันคือ
กดชิปก่อนกดชิปก่อนทีนึง เอออย่าปากกู
เหียแล้ว
อาหารมาเสิร์ฟแล้วจ้า
เกมกดเว้ยเอา
อย่า
แดง
มือไป
ดิอย่า
แดงคือแดงก็ไป
มึงเอดิ มึงเอามะพร้าวโบะหน้ากูอ๋อกดอีโอ้โห
เลื่อนดูเว้ย
สุดยอดหนุ่ม
โอ้ยเมื่อยชิบหายเลยอ่ะ
เย่ เย่ เดินมาแล้ว อยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาอยู่
จะมืดแล้ว
แล้วเร็วจุดไฟ
<laughs>
จุดไฟไงอะ
เออจะไปไงอะเอาไม้มาสีกัน
หยุด หยุด
เมื่อไหร่มึงจะจับได้ล่ะ
หยุด กูบอกให้หยุดไอ้สัส
<chuckles>
<laughs> เงยนี่
เอ้ยดู
เออไว้ เฮ้ยมันต้องหาหินสองก้อนเอามากระทบกันไงแบบเปี้ยๆเกิดประกายไฟอะหาฟลินต์อะฟลินต์อะ
นี่ไง
นัดเจอกูหาเร็วก่อนเดี๋ยวมันจะมืดไอ้เหี้ย คนเราอยู่กับความมืดไม่ได้ตาย เฮ้ย เจอหินแล้วคือประกบมือลงไป ได้แล้ว เฮ้ย temperature กูลดลงจนหมดแล้วว่ะ กูหนาวเหรอ กลัวตายเปล่า
ใช่เลย
แล้วคนเหี้ยอะไรมาติดเกาะอยู่กลางทะเลใส่เกงในตัวเดียวเหี้ย เฮ้ยเลือดลดว่ะอุณหภูมิมันหมดแล้วเลือดลด
ไฟไม่เห็นติดเลยกูเอาหินมาถูกับไม้อยู่เนี่ย
เอ้า หิน เอ้ยเสียงหวูดเรือเว้ย ช่างแม่งเราไม่ไปไหนเราอยู่ก่อนนี้ไหม
เนี่ยแล้วเราก็จะตายตรงนี้เลย
เนี่ยกูมีหินอันนึงแล้ว อ้าวใครตายอ่ะ
เอ้ย เอา
ไอ้เหี้ยหนุ่มตายอ่ะเป็นอะไรตายอ่ะ
ยืนเฉยๆให้ตาย
<laughs>
ดูตายทุเรศ
เอาเนื้อกูไปกินเพื่อนๆกูสละชีวิตให้แล้ว
ปึ๊บ
เอาดิเคาะเลยสองมือเคาะกันเอื้อ
อ้าวกูด้วย
กูตามมันไปแล้ว
ตายสองคนแล้วเหรอ
สามแล้ว
ไม่นะกูต้องรอดกูต้องเผาศพเพื่อนกูกิน
สามแล้ว ไอ้เหี้ยมันยกศพกู ไม่ได้แล้ววะไม่ใช่ละไม่ใช่ละตะกี้หน้าจอมันสั่น
นี่เดี๋ยวก่อน นี่ต้องวางไว้อย่างนี้ฮะอันนึงแล้วอันนึงก็ถู ถูสิ นี่ไงเกิดประกายไฟ นี่ไงประกายไฟ เผาศพไอ้ดุมเผาศพไอ้ดุม
เผาศพเหมือนเอาตีหัวกูอะ
ประกายไฟเผาข้างไอ้ดุมน้ำมันพายมา
ไฟ
<laughs>
ให้จุดไฟมันลงไม้
ตาย
ตายกันทุกคน
<laughs> เอาใหม่ ไป มาใหม่แล้วมึงก็หาหินหาอะไรมาให้เรียบร้อยเลยเพื่อนๆไอ้หนุ่มกูเจอมะพร้าวนมกูเจอมะพร้าว
ไหนวะเห็นคนเดียว
ไหนวะไอ้ยอมมึงอยู่ไหนวะ
นี่เดินมาได้หนุ่มข้างๆมึงข้างหลังมึงอะ
เนี่ยเหรอ
กูเคาะมะพร้าวอยู่ไอ้หนุ่มมาช่วยกูเคาะดิไอ้ แตกแล้ว
แตกแล้วนี่ไม่ใช่แตกแล้วนี่
ตายพี่นัท
ไอ้หนุ่มมึงอย่าถูมะพร้าวเลยมึงเคาะเลยไอ้เหี้ย
อือ
<laughs>
มึงเคาะดิไม่ใช่ยืนเดี๋ยวมึงยกแขนดิไม่ใช่มึงยืนเหี้ย
ครับ
ไอ้เหี้ย
จับดิพี่นัทจับเร็ว
กูใช้น้ำหนัก กูใช้น้ำหนักของหินแล้วยะ
วิ่งจับ ยากกว่าเกม
ตีไง
ลงมามันเบาๆแปลกๆวะ นี่ไงหนุ่ม วางก่อน
<laughs>
ที่ยืนดูโป้งกูทะลุมะม่วงรู้มะพร้าวกันไปแล้ว ลงแดงแล้ว
เย็นเกิน
กดอี
เอ้ยล่วง
เราเหยียบมันตายได้เลยพี่นัท
กูกินแล้วเรากูกินแล้ว
มันกดมันไม่ได้วะ
เด้อ
เออ
ไปไปหาไม้ดีกว่า
ป้อนกันละกันป้อนกันละกัน
<chuckles> เฮียเกม Survival ที่ต้องมีเพื่อน
เราอยู่ไหนอ่ะเจม
จับกบอยู่
อยู่บนป่า
อืม
ไอ้หนุ่มต้องไปด้วยกันเลยหนุ่ม
ไหนวะมึงไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่
อยู่ข้างบน
ถ้าเอาก็ทุเรศเลยถ้าวิ่งมึงอะมึงถือหินยื่นออกมาแล้วมึงก็วิ่งเลย
ไม่ได้ต่างกันหรอกไอ้เหี้ยไป
เฮ้ยอ๋
เบสแอทแทกว่ะ
อกูละ
เหี้ยอะไรเอกแทกกูอะ
ไอ้เหี้ย
ดีดี
พึ่งตีกูไอ้หนุ่ม
อ่า อ่า
อ๋อ B
พึ่งกา
เดี๋ยว
attack เหรอ
เรามาทำที่ใต้รังผึ้ง
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย spark เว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 ้ย
เออ
เอาใกล้ๆไม้ดิ
เอ้ยมันโดนไม้ดิใกล้ๆไม้ใกล้ๆไม้
ทำเองไอ้เหี้ยโคตรยากเลยสัส
เอา นี่ดู
ติดยากจังวะไอ้
แตกวะ
เฮ้ยกระโดดปกติ
นั้นนะ ไม้มันชื้นหรือไงวะ
ต้องนี่นี่นี่ต้อง
ยอมึงวางลงอันหนึ่งยอ แล้วเดี๋ยวมึงมาถูกับกูถูกับมือกูมันมือมันจะได้ไม่เลื่อนเลย กูว่านะ
เหรออ่ะกูว่าอ่ะ
เดี๋ยวกูทิ้งมือขวาเดี๋ยวกูหยิบมือซ้าย
เพิ่มความสามัคคีอีกแล้วอะ
อ่ะ
เดี๋ยวกูเก็บมือหนึ่งก่อน
เดี๋ยว นี่
เก็บของงอเข่ากันหน่อยนะ
นะ
เดี๋ยวขอเออ
อยู่นิ่งอยู่นิ่งมึงอ่ะ
ให้อยู่ข้างๆกันไว้เออ
เออ
ทำงี้ไปมาเอ้ย
เอ้ยไปถึงแล้ว ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 เหี้ยเจองู
เกมแห่งความสามัคคีไหนงูมึง
ไอ้เหี้ยตกใจเลยสะดุ้งเลยเจองู
ไหนไหนงูอยู่ไหน
เอาหินตีกระบาลมันมาเอาหินตีกระบาลมัน
นี่
ไอ้เดี๋ยวกูตีมันเอง
กบกบ นี่กบกบยอกบกบ
ไหนไหนไหน ไหนไหนกบ
เลริมเล
เกม ไหนอยู่ไหน
กบ กบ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 ไหนวะ
นี่กบกบ
ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเอาหินตีกระบาลมัน
กบไปแล้วเฮ้ย
นี่อยู่นี่
เจ๊
เอาหินตีกระบาลมัน
ตายแล้ว เดี๋ยวไอ้พึ่งกัดกูพึ่งกัดกูพึ่งกัดกูเฮ้ยอ๋อ
เบสแอทแทกว่ะ
อ๋อ
มาริมทะเลเร็ว
ริมทะเลไหนอะมีทุกด้านเลยทะเลอะ
ทำไมวะ
เฮ้ยงู เฮ้ยทุบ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 
กูเถื่อนจัดเลย
<chuckles> มันไล่กูมันไล่กูมันไล่กู
ทุบทุบ ทุบทุบตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
เฮ้ย กูตายกูตาย
กูตายแล้ว
จับ จับแดกจับแดกจับแดก
เจ้า เจ้า ไอ้เอาหินทุบกูดัง
งูหรือกูวะ
เอาหินทุบกูดังบึกเลยเหี้ย เฮ้ยแต่เวลานมเอาไปย่างเอาไปย่างเอาไปย่างนม
โอ้ยยอมกูได้ดาบ <laughs> ทำไม
พี่นัท เอามะพร้าวมากินด้วยดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยดาบว่ะ
กูจะหิวตายแล้วพี่นัท
ไม่ต้องห่วงเจลกูเอาดาบมาให้กินแล้ว
เอาดาบเอาดาบมาไว้ฟาดด้วย
ไหนกบอ่ะ
เฮ้ยไฟมันอ่อนลงแล้วอะถูไหมถูไหม
ถูกไหมเหี้ยเราเอาไฟใส่เอ้ยเอาเ
เฮ้ยไฟดับ
เอา
อ้ย
ไม้ใส่
ชิบหายแล้วเอาไม้ใส่ดิ
ก็กูบอกแล้วไฟมันอ่อน
มอดแล้วมอดแล้ว
มองไม่เห็นคุยเลย
มอดแล้ว
ใครถือหินมาก้อนหนึ่งดิ
มองไม่เห็น
กูโดนรถไอ้เหี้ย ช่วยด้วย
ผมไม่สามารถ
เอ้ย กูมีดาบ <chuckles> มึงถือมึงเอาหินมากระทบกันเดี๋ยวนี้
<laughs>
มองไม่เห็นเลย
มึงสั่ง
ขู่
<laughs>
เพื่อน
แล้วได้อะไร
มึงสั่งเพื่อนด้วยดาบอย่างนั้นเหรอวะไอ้หนุ่ม
เฮ้ยทำไมมันกระดิกกระดิกด้วยวะ
<laughs>
ใครกระดิกอ่ะใคร
ไอ้
งู
กระดิกมึง
ยอไง
มันไม่มันยังไม่ทำอะไรเลยงูมันดิ้น
<laughs> มันปืนมาฉกมึงแน่
<laughs>
เอ้ยกำลังจะตาย ไม่มีกองไฟกำลังจะตายตายไปแล้ว
กูตายแล้วกูตายแล้ว
มันเพิ่ง 2 ทุ่มเองนะมึงดู
<laughs>
ไม่เอาอะไรวะแค่2 ทุ่มก็ไม่ไหวแล้วเหรอ
กูหนาว <laughs> ตายอีกหนึ่งใครวะ
กูไง
<laughs> เฮ้ยอ๋อเฮ้ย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 อ๋อ
Base attack base base attack ว่ะ
อ๋อ